สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกันเช่นเคยในรายการ POLICE Talk นะคะทางช่อง POLICE TV สถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะวันนี้ดิฉันมาทำไมที่นี่นะคะเพราะว่าเรามีนัดนะคะกับแขกรับเชิญซึ่งเป็นตำรวจท่องเที่ยวนั่นเองนะคะสำหรับใครที่จะเดินทางไปท่องเที่ยวนะคะโดยเฉพาะในพื้นที่กรุงเทพมหานครเนี่ยนะคะมาทำความรู้จักกับตำรวจท่องเที่ยวนะคะที่ดูแลรับผิดชอบในพื้นที่ตรงนี้กันนะคะจะเป็นใครและจะมีเรื่องอะไรที่น่าสนใจไปติดตามกันเลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่อิ๋วครับ
และตอนนี้เราก็อยู่กับตำรวจท่องเที่ยวนะคะที่จะมาเป็นไกด์พาเราเที่ยวกรุงเทพวันนี้แล้วนะคะ
ครับ ครับผม
สารวัตรเบียร์นั่นเองนะคะเดี๋ยวให้แนะนำตัวเองครั้งหนึ่งค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับผมพันตำรวจตรีขวัญพลเพ็งเดือนนะครับตำแหน่งสารวัตรสถานีสองกองกำกับการหนึ่งตำรวจท่องเที่ยวกรุงเทพครับ
ค่ะเด็กตำรวจท่องเที่ยวเนี่ยเขาแบ่งเป็นกี่กองกับการไงคะ
ถ้าในส่วนของพื้นที่กรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลแล้วก็ภาคตะวันออกเนี่ยจะเป็นจะรวมกันเขาเรียกว่ากองบังคับการตำรวจท่องเที่ยวหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
แต่ในส่วนถ้ากรุงเทพมหานครเนี่ยเขาเรียกว่ากองกำกับการหนึ่ง
อืม
ตำรวจท่องเที่ยวหนึ่งเนี่ยจะมีทั้งหมดสามสถานี
ค่ะ ค่ะ
ในส่วนตัวของผมเองเนี่ยผมเป็นสารวัตรสถานีสองรับผิดชอบพื้นที่กรุงเทพใต้
ค่ะ ค่ะ
ก็รับผิดชอบทองหล่อ
ค่ะ
ซอยพัฒน์พงษ์นานาเยาวราชเอเชียทีค
อ๋อค่ะ ค่ะ
จนไปถึงวัดโพ
ค่ะ
แล้วก็มี เอ่อเซ็นเซ็นทรัลเวิลด์แยกแยกราชประสงค์ด้วย
อ๋อเรียกว่าพื้นที่ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวเลย
ครับผม อาใช่ครับใช่ครับ
นะคะโดยเฉพาะชาวต่างชาติที่เข้ามาเที่ยวเมืองไทยก็จะต้องมาพื้นที่เหล่านี้แหละ
อ๋อเป็นไฮไลต์เลยครับเป็นไฮไลต์เลยครับผม
เป็นไฮไลท์เลยนะคะอย่างที่เรานั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยโอ้โหเราขึ้นมาสูงถึงตึกชั้นที่เจ็ดสิบแปดของตึกมหานคร
เจ็ดสิบแปดใช่ครับตึกมหานคร
ค่ะนี่วิวสวยงามมากเลยนะคะเรียกว่าเป็นแลนด์มาร์กอีก
ครับ <chuckles> ครับ เป็นแลนด์มาร์คครับปกติถ้าช่วงที่ไม่มีโควิดเนี่ยนักท่องเที่ยวก็จะต้องมาที่นี่
แห่งหนึ่ง ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติหนาแน่นที่นี่เกือบทุกวันครับแต่ช่วงนี้ก็เบาๆลงไปครับ
ค่ะ อืม นะคะก็เรียกว่าเป็นบรรยากาศสบายๆนะคะใครที่ยังไม่เคยมาต้องมา
ครับ ต้องมาครับต้องมาลองดู
นะคะโดยเฉพาะคนไทย <laughs> นะบางคนอาจจะไม่เคยมาเลย
<chuckles> ใช่ ใช่มาไม่ยากครับมาไม่ยากครับ
ค่ะนะก็อยู่ในพื้นที่ที่ขึ้นมาแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นวิวทิวทัศน์นะคะทั่ว
ครับ
กรุงเทพเลย
ครับ
ค่ะทีนี้ถามสารวัตรเบียร์ก่อนนะคะว่า
ครับ
งานของตำรวจท่องเที่ยวเนี่ยหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้ว่าเอ๊ะตำรวจท่องเที่ยววันๆเนี่ยมีภารกิจอะไรยิ่งในช่วงนี้นักท่องเที่ยวต่างชาติก็หายไปเลยเนี่ยนะคะมีการปรับตัวยังไงบ้าง
ครับ คือ ครับครับคือเดิมทีเนี่ยในช่วงก่อนโควิดนะครับตำรวจท่องเที่ยวเองจะรับผิดชอบดูแลความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน
ค่ะ
ของนักท่องเที่ยวที่ข้ามเขตแดนเข้ามาคือผ่านตมเข้ามาเนี่ยพอเข้ามาถึงก็จะเป็นตำรวจท่องเที่ยว
ค่ะ
เวลาเขาประสบเหตุต่างๆเนี่ยเขาสามารถโทรได้ที่เบอร์หนึ่งหนึ่งห้าห้าในการแจ้งข้อมูลข่าวสารหรือว่าขอความช่วยเหลือจากตำรวจท่องเที่ยวทั่วประเทศซึ่งมีอยู่กระจายอยู่ทั่วประเทศ
ค่ะ ค่ะ
ครับผมโดยที่เราก็จะทำหน้าที่อำนวยความสะดวกไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินสูญหายหรือเกิดเหตุเขาเรียกว่าประทุษร้ายต่อทรัพย์ต่างๆ
ค่ะ อืม
ตำรวจท่องเที่ยวก็จะมีล่ามแปล
ค่ะ
ประจำอยู่แต่ละสถานีที่จะเข้าไปติดต่อสื่อสารพูดคุยแล้วก็ให้ให้ความช่วยเหลือเบื้องต้น
ค่ะ ค่ะ
ในการติดต่อกับสถานทูตว่าเขาต้องการอะไรเพิ่มเติมไหมให้เราช่วยอะไรเพิ่มเติมไหม
ค่ะ ค่ะ อ๋อเรียกว่าต้องมี
ครับผม
Service Mind อยู่อยู่ในใจตลอดเน้นการบริการ
เน้นการบริการครับพี่อิ๋วครับเน้นการบริการครับตำรวจท่องเที่ยวเนี่ยคือเราไม่ใช่หน้างานเน้นด้านอาชญากรรม
ค่ะ ค่ะ
เราเน้นการบริการประชาชนคนไทยก็ก็ก็รวมเป็นนักท่องเที่ยวด้วยด้วยเหมือนกันนะครับ
อืม รวมคนไทยที่เป็นนักท่องเที่ยวด้วยนะคะไม่ใช่ให้บริการแต่ต่างชาตินะ
รวมคนไทยด้วยใช่ครับไม่ใช่แค่ชาวต่างชาติใช่ครับ
เออ
แล้วก็ดูแลทั้งชาวไทยและก็ชาวชาวต่างชาติในทุกๆที่ที่มีนักท่องเที่ยวไปเป็นจำนวนมาก
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อ่าพูดถึงช่วงช่วงที่ผ่านมาช่วงที่นักท่องเที่ยวต่างชาติยังเยอะๆเนี่ยปัญหาหลักๆของนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่คืออะไรคะ
ครับ ปัญหาหลักของนักท่องเที่ยวก็จะเป็นในเรื่องของเขาเรียกว่าโบกแท็กซี่แท็กซี่ไม่ไป
อ๋อ
ตุ๊กตุ๊กโกงราคา
<laughs> ค่ะ
ก็จะมีไกด์เถื่อนที่ที่เข้ามาตีสนิท
อืม ค่ะ
หลอกให้ไปทริปสั้นๆในกรุงเทพในบางส่วนที่เขาจัดกันเป็นแก๊งแล้วก็ไปแล้วก็มีการเรียกเก็บค่าดำเนินงานค่อนข้างสูง
ค่ะ อืม
พวกนี้ตำรวจท่องเที่ยวก็
มันก็ทำให้ ภาพลักษณ์เสียหายเหมือนกันเนาะ
ทำให้ภาพภาพภาพลักษณ์เสียครับแล้วก็พยายามให้ทางผู้ใต้บังคับบัญชาไปตรวจสอบดูแลว่ามันมีเหตุการณ์พวกนี้เกิดไหมเพราะว่าเวลาเขากลับไปประเทศเขาเนี่ยเขาก็ไปสื่อสารว่าเออประเทศไทยเป็นอย่างนั้นแล้วก็พยายามที่จะปราบปราม
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
กลุ่มแก๊งพวกนี้ให้หมดไปครับผม
ค่ะแล้วบางทีตอนนี้โลก Social นะคะโอ้พอมาอะไรเนี่ย
อาใช่ ครับ
เรียกว่าทุกอย่างมันไปเร็วมากนะคะไปทั่วโลกเลยแต่ถ้ามันมีสิ่งที่ดีๆเนี่ยเขาก็จะบอกต่อๆกัน
viral ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วคนก็จะมาเที่ยวบ้านเราเยอะ
ใช่ครับส่วนใหญ่เราก็จะบริการชาวต่างชาติให้เขามีความประทับใจมากที่สุด
ค่ะ
ทุกเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นของหายเรื่องเล็กๆน้อยๆติดต่อกับทางบ้านที่ต่างประเทศไม่ได้เราก็ช่วยเหลือทุกเรื่องครับผม
ค่ะ ค่ะ อืม อำนาจในการจับกุมอะไรมีไหมคะ
อำนาจในการจับกุมเรามีครับ
ค่ะ
มีครับก็ถ้าเป็นเหตุซึ่งหน้าแล้วก็เป็นเหตุที่ได้รับแจ้งมาแล้วก็สามารถทำการควบคุมตัวแล้วก็ไป
ค่ะ อืม
ดำเนินการที่สถานีตำรวจแต่ละพื้นที่ครับ
ค่ะ แล้วก็อย่างช่วงสถานการณ์โควิดเนี่ยนะคะ หลายๆประเทศทั่วโลกเขาก็ยังมีการแพร่ระบาดอยู่
ครับ ครับ
บ้านเรานี่ก็ถือว่าดีมากๆเลยนะคะในการที่จัดการกับปัญหา
ครับ ใช่ครับ
แต่ก็ต้องยอมสูญเสียนะคะ เอ่อ นักท่องเที่ยวต้องยอมปิดประเทศนะคะ
<chuckles> ครับครับ
ก็ใช้เวลานานพอสมควรนะคะ
ครับ
แล้วช่วงนี้เรางานเป็นยังไงบ้างคะ
คือพอนักท่องเที่ยวเราเราไม่ได้เข้ามาเนี่ยคือเราก็ต้องมากลับมาดูหน้างานเราเป็นการตอนนี้เราจะเน้นไปในไปในเรื่องของการเตรียมตัวเตรียมความพร้อมในการฝึกทุกสัปดาห์ทุกวันพุธ
ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วก็จะมีการฝึกเผชิญ
ค่ะ แล้วฝึกอะไรบ้างคะตำรวจท่องเที่ยว
ฝึกก็จะมีการฝึกเข้าค้นจับกุมฝึกบุคคลท่ามือเปล่าฝึกพวกนี้เพื่อที่จะรองรับ
ค่ะ ค่ะ
เวลาเวลาสถานการณ์โควิดมันกลับมาเนี่ยเราก็จะมีเขาเรียกว่า
อืม
skill ที่เพิ่มมากขึ้น
ค่ะ
เพื่อจะดูแลพี่น้องประชาชนหรือคนไทยก็ตามหรือว่าชาวต่างชาติที่เข้ามาได้ได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
ค่ะ อืมก็ถือว่าโอกาสนี้ก็มีการซ้อมมีการเตรียมตัวมากขึ้นนะคะ
ตอนนี้ ใช่เป็นการซ้อมเตรียมตัวแล้วก็ทำแผนทำแผนทำแผนในเรื่องของสถานบริการทำแผนในเรื่องของโรงแรมต่างๆ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีการเก็บรวบรวมข้อมูลใหม่เพื่อที่จะเอาไว้ใช้เวลาที่เวลาเวลาโควิดมันคลี่คลายเนี่ย
อื ม ค่ะ
ข้อมูลพวกนี้มันสำคัญแล้วก็เรียกว่าเน้นเชิงรับซะมากกว่าครับตอนนี้ครับ
ค่ะ แล้วช่วงนี้เราต้องมีการออกตรวจตามสถานท่องเที่ยวแหล่งบริการอะไรด้วยไหมคะ
มีครับมีครับ มีครับก็อย่างในช่วงโควิดใช่ไหมครับเราก็จะตรวจสถานบริการคือทองหล่อ
ค่ะ
เป็นหลักเพราะว่าแต่ซอยซอยนานาพัฒน์ธงเนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่ชาวต่างชาติมาเป็นจำนวนมากแล้วพอมันไม่มีโควิดก็ปิดเกือบประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ปิดหมดเลยก็จะมีแค่ทองหล่อที่เป็นพื้นที่ที่คนไทยไปเที่ยวแล้วก็จัดรถสายตรวจไปสองสามคันไปขับตรวจดูตอนนั้นยุคโควิดที่มันซีเรียสเนี่ยเราก็เอามาตรการรัฐของรัฐบาลนะครับมาทำเป็นแผนในการไปดูตรวจตาตามสถานบริการต่างๆว่าได้ปฏิบัติตามมาตรการของของรัฐบาลไหมเพราะว่า
อืม ค่ะ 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 อืม ค่ะอืมเว้นระยะห่างไหม ใส่สวมใส่หน้ากากอนามัยไหม
อ่าใช่แล้วก็พยายามไปประชาสัมพันธ์กับผู้จัดการร้านต่างๆครับ
ค่ะ
ว่าว่าให้ช่วยควบคุมแล้วก็กำจัด
ค่ะ
แอเรียให้มันปลอดภัยหน่อย
อืม คือในส่วนหนึ่งก็เห็นใจผู้ประกอบการ
เห็นใจครับเห็นใจเราไม่ได้ต้องการที่จะไปสร้างความเดือดร้อนหรือว่าหนักใจให้พวกเขาเลยเพียงแต่ว่า
อานะคะ ค่ะ
เราก็ไม่อยากให้มันเกิดเหตุเพราะว่าเราเป็นตำรวจท่องเที่ยวเกิดมันมาเกิดเหตุที่ทองหล่อเป็นในพื้นที่เราเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเราเราอยากทำให้มันเต็มที่ครับพี่อิ๋วอยากให้มันเต็มที่ก็ประชาสัมพันธ์ทุกร้านแต่เราก็ไม่ได้ไปดำดำเนินการอะไรแล้วก็ให้ให้ให้ความรู้เขาบางร้านก็อ๋อมันต้องทำอย่างนี้เหรอครับ
อืม ค่ะ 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 อืม ได้ความร่วมมือมากน้อยแค่ไหนคะโดยภาพรวม
ใช่ ใช่ จริงๆทุกร้านให้ความร่วมมือนะครับทุกร้านให้ความร่วมมือแต่ว่าก็อย่างที่บอกทุกร้านก็พยายามที่จะ
ค่ะ
จัดการให้ดีที่สุดเท่าที่มันจะทำได้
ค่ะ
ใช่เพราะเราเราเราก็เห็นใจทุกๆอย่างครับพยายามประนีประนอมคอมโพมไมซ์
ค่ะ อืมนะคะ
ครับแล้วก็ได้พยายามประชาสัมพันธ์ให้ได้มากที่สุด
ค่ะเพราะฉะนั้นในช่วงนี้นักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยยังไม่เข้ามาหรือเข้ามาก็ต้องถูกกักตัวให้
ครับ ครับ ตัว
แน่ใจซะก่อนนะคะถึงถึงจะ
อ่าใช่ครับ สิบสี่วัน
มาเที่ยวได้นะคะแต่ช่วงนี้เนี่ยเรียกว่าเราก็อยากจะให้คนที่อยู่ในบ้านเรานี่แหละ
ครับใช่ครับ ครับ
เที่ยวกันเองนะ
อ่าใช่ครับใช่ <laughs> ครับรัฐบาลก็ออกมาตรการหลายอย่างนะครับประเทศไทยจริงๆนะยุคนี้ถ้าใครไปเที่ยวถือว่าได้ถือว่าได้ได้กำไรพี่อิ๋ว
รายได้จะได้แบบสะพัดนะคะ ค่ะ เรียกว่าคุ้มมากเลยนะโอ้โฮ
คุ้มมากคือหนึ่งราคาถูก
ค่ะ ค่าที่พักโรงแรมทุกอย่างคนน้อยไปแล้วสบาย
สอง คนน้อย สามสามนี่ได้ข่าวว่ายิ่งแถวชายทะเลเนี่ย
ๆ ค่ะ
ทรัพยากรนี่ฟื้นฟูกลับมาเยอะเลย
สวยงามอืม
เมื่อสองสัปดาห์ที่ผ่านมาได้มีโอกาสไปทำธุระที่ชลบุรี
ค่ะ
พี่อิ๋วใช่ไหมว่าเราอยู่บนโรงแรมเนี่ยเรามองไปที่น้ำทะเลมันใสแบบใสแบบไม่เคยไม่เคยเห็นอย่างนี้มาก่อนไม่คิดว่าที่พัทยามันจะเป็นอย่างนี้นะครับ
อ๋อ อืม ค่ะค่ะ เรียกว่าในวิกฤตมันก็มีโอกาส
มีโอกาสมีโอกาส
ดีๆหลาย ๆ อย่างนะคะ
ครับใช่
ในกรุงเทพก็เหมือนกันใครที่อาจจะ
<laughs>
ไม่มีเวลาหรือว่าอยากที่จะเที่ยวสั้น
ครับ
ๆ ในกรุงเทพ
ครับ มาได้
มีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะเลย
ครับเอเชียทีคก็วิวดีครับเยาวราชก็อาหารอร่อย
นะคะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
อ๋อโดยเฉพาะวัน่นี้เนี่ยแหมไหนๆมาในพื้นที่ของสารเบียแล้ว
เอ อ <laughs>
เดี๋ยวต้องให้พาลงพื้นที่
ได้ครับไม่มีปัญหาครับยินดี
นะ วันนี้จะพาไปที่ไหนยังไงบ้างคะ
เดี๋ยววันนี้เราจะพาเนื่องด้วยวันนี้ก็เวลาก็บ่ายสามเดี๋ยวจะพาไปไหว้พระที่วัดโพ
ค่ะ
ซึ่งเป็นวัดที่เก่าแก่ของเมืองไทยแล้วก็นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนี่ยชอบไป
ค่ะ ค่ะ
แล้วเดี๋ยวเราจะไปเดินชมเยาวราชกันว่าเวลาช่วงเย็นเยาวราชเขาเป็นยังไงกันบ้างครับสมัยนี้
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อาเอาละค่ะ
ครับ
คุณผู้ชมพร้อมไหมคะ เดี๋ยววันนี้เราให้ตำรวจท่องเที่ยวนะคะ
<laughs>
พาทัวร์กันแล้วกันนะคะ
ครับ
ไปกันเลยค่ะ
ได้เลยครับ
ขึ้นมาอยู่บนนี้นี่โอ้โฮ
ใช่ จริงๆจริงๆพื้นที่เนี้ยเขาเรียกว่ากรุงเทพใต้
กรุงเทพใต้
ถ้าเราข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาไปเนี่ยเขาเรียกว่าฝั่งธนธนบุรี
ค่ะ อืม
สารวัตรกรุงเทพจะมีทั้งหมดสามคนคุมเหนือใต้ธนนะฮะ
ค่ะ
ฝั่งนี้ทั้งหมดจะเป็นกรุงเทพเหนืออ่าแถบนี้จะเป็นกรุงเทพใต้ทั้งหมด
ค่ะ ค่ะ
นี่ก็จะเป็นพื้นที่ผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ถัดไปก็จะเป็นถ้าข้ามไปจะเป็นฝั่งธนบุรีฮะ
ค่ะ
ใช่พื้นที่เราก็จะแบ่งเป็นสามเขตแบบนี้
อืม นะคะ เนี่ยเราขึ้นมาอยู่ตรงนี้เราเห็นเลยว่า โอ้โฮ กรุงเทพหนาแน่นจริง ๆ นะคะตึกเต็ม้ไปหมดเลยนะคะ
โอ เบียดเสียดครับ
ค่ะ
แต่เราเห็นตรงนี้ไหมครับอันนี้น่าจะเป็นเกาะสมุทรสมุทรปราการแน่ๆเลย
อา ยังมีพื้นที่สีเขียว
ใช่ ใช่ครับใช่ที่เขาชอบไปปั่นจักรยานกัน
ตาแตกต่างกันกับฝั่งนี้ <chuckles>
ใช่ครับ
เนี่ยนะก็เป็นจุดที่คนชอบมาถ่ายรูปกัน
ด้าน ใช่ครับกรุงเทพเหนือเราก็จะวัดจากที่เขาเรียกว่าข้ามถนนเพชรบุรีไปก็จะเป็นกรุงเทพเหนือ
อืม ค่ะคุณผู้ชมตอนนี้เราก็ลงจากตึกมหานครมาแล้วนะคะ แวบก็มาอยู่ในรถแล้วนะคะเดี๋ยวสารวัตรเบียร์จะพาไปที่ไหนคะ
ครับ ไปที่วัดโพครับ
อ๋อค่ะไปวัดโพก่อนเลย
เดี๋ยวจะไปไหว้พระที่วัดโพซึ่งเป็นวัดที่ ผมเชื่อว่าในส่วนตัวผมผมคิดว่าชาวต่างชาติถ้ามาเนี่ย
ค่ะ
จะมาที่วัดโพเป็นอันดับต้นๆรองจากวัดพระแก้วเลย
อืม ค่ะ
เพราะว่าเขามีความ ได้เคยได้ยินว่าอ๋อถ้ามาจะมานวดจะต้องมาวัดโพ
อ่าจุดเด่นก็คือมานวดแผนไทย
<laughs> มานวด มาที่ต้นตำรับ
ค่ะ
บางคนคือชาวต่างชาติเวลาเข้ามาเนี่ยเขาก็จะมี แนวคิดที่ว่าเฮ้ยถ้ามาเนี่ยเหมือนเราไปเที่ยวต่างประเทศนะฮะ
อืม
จะไปต้องไปให้สุด
อ่าต้องไปถึงตรงนี้ไม่อย่างนั้นมาไม่ถึง
ไปถึงต้นตอ หลายคนคิดว่า ศาสตร์การนวดเนี่ยมาจากวัดโพ ก็เลยส่วนใหญ่ก็จะไปที่ที่วัดโพเพื่อจะไปนวดไปไหว้พระ
ค่ะ อื
ใช่ครับ
มค่ะนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็จะไปเที่ยววัดโพ
ใช่ใช่
นะคะซึ่งบางทีเองเนี่ย
ครับ
คนไทยเราก็ มองข้ามนะบางทีก็หลายๆคนก็บอกยังไม่เคยไปเลย
จริงๆแล้วประวัติศาสตร์วัดอารามหลวงหรือวัดใหญ่ๆพวกเนี้ยน่าศึกษามากครับพี่อิ๋วครับ
ค่ะ ค่ะ
ผมได้มีโอกาสไปเดินฟังคณะคณะหนึ่งแล้วก็มีไกด์พูดให้ฟังเนี่ย ก็เพิ่งจะได้ทราบประวัติวัดโพแล้วมันก็ฟังแล้วก็เพลินดีเป็นวัดที่ได้รับสถาปัตยกรรมจากจีน
ค่ะ อืม
อะไรอย่างเงี้ยมีเครื่องอับเฉาสมัยก่อนไปค้าขายกับจีน
ค่ะ
ก็พอขายของเสร็จเขาก็จะเอาเอาเครื่องอับเฉาเป็นตุ๊กตาสิงตุ๊กตาอะไรเนี่ยมาถ่วงเรือให้เรือมันหนักๆแล้วก็มาเมืองไทยแล้วก็มากองไว้
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
กองเสร็จคนสร้างวัดสมัยนั้นก็เอามามามาตั้งไว้ที่วัดจัดเป็นรูปต่างๆเป็นเครื่องอับเฉาโอ้สวยครับ
ค่ะ เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากนะคะเพราะว่า
น่าน่าสนใจครับใช่
มันมีเรื่องราวของประวัติศาสตร์นะคะที่อยู่ในนั้น
ใช่ครับผมใช่
เรายัง Amazing เลยว่าโอ้โหเขาขนมาได้ยังไงถ้วยชามดามไหประติมากรรมรูปปั้นโอ้โห่นะ
ใช่ครับ ใช ไปวัดแล้วก็ยังได้รับทราบถึง
ค่ะ
วิถีการค้าสมัยก่อนด้วยเออเนี่ยคือที่เราก็
ค่ะ
Amazing ดีครับ
ค่ะใช่แล้วก็ จิ๋วก็เคยไปให้เขานวดนะที่วัดโพ
อ้าวละฮะ <laughs> เป็นยังไงบ้างครับ
<laughs> เคยไปโอ้โห
เคล็ดเลย
ไม่แล้วคือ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 ตอนแรกก็อาจจะรู้สึกอือหือทำไมแบบนะแต่พอเสร็จแล้วเราเบาสบายตัวเลยอ่านะก็ศาสตร์การนวดแผนไทยแล้วก็เป็นศาสตร์อย่างหนึ่งแต่ว่าคนที่นวดเนี่ยเรียกว่าต้องต้องเรียนต้องอบรมมาอย่างดีนะเป็นอาจารย์นะ
ไม่เคล็ด ครับ ครับ ต้องเรียนเพราะว่าใช่ ครับครับ
ค่ะก็เดี๋ยวจากวัดโพเสร็จแล้วนะคะ
เราก็จะไปที่เยาวราช
อ่าไปหาของกินละ
ไปหาของกินที่เยาวราชใช่ครับ
ไปหาของกินที่เยาวราชค่ะ
เป็นพื้นที่เด็ดพี่อิ๋วไปบ่อยไหมครับที่เยาวราชปกติ
ที่เยาวราชเหรอคะ
ครับ
หลังๆนี่ก็อาจจะเว้นไป
เว้นไป
นะคะไม่ไม่ค่อยได้ไปเท่าไหร่แต่ว่าสมัยก่อนก็ชอบไปหาของรับประทานนะคะ
ครับ ครับ
ตอนกลางคืนเนี่ยมันก็ได้บรรยากาศแบบ
โอ้มันก็มันส่วนใหญ่ต้องกลางคืนนะครับ
ใช่ใช่
ก๋วยจั๊บหน้าโรงหนังใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เคยไปทานไหมครับก๋วยจั๊บหน้าโรงหนัง
เคยทานค่ะ
ที่ว่าพริกไทยเผ็ดผมเนี่ย
เรียกว่าโอ้ถ้าจะไปเยาวราชนี่ต้องเตรียมท้องไว้ให้ดีเลย
ครับผมเคยได้ยินชื่อก๋วยจั๊บหน้าโรงหนังสมัยก่อนนะนะดูโน้ตอุดมฮะ
อืม
พี่โน้ตอุดมท่านทอล์กโชว์แล้วก็พูดถึงแล้วก็โอ้อยากจะไปลองดูสมัยอยู่ในร้อยนู่นนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
ก็โอ้ติดใจ
อ่า ค่ะ
ครับ
ทีนี้พูดถึงงานอย่างตำรวจท่องเที่ยวเนี่ย
ครับ
เราต้องรู้จักสถานที่ต้องรู้จักพื้นที่มากน้อยแค่ไหน
ต้องรู้จักครับต้องรู้จักว่าหลักๆเนี่ยสถานที่ที่ชาวต่างชาติจะไปก็คือว่าโรงแรม
นะ ค่ะ
โรงแรมมีกี่ประเภทเล็กกลางใหญ่
แนะนำได้
มีใบ อนุญาตถูกต้องหรือไม่สถานบริการมีกี่ที่
อืม
ที่ไหนที่เป็นที่สุ่มเสี่ยงไหม
ค่ะ
เราจะต้องทราบให้หมดครับ
ค่ะอ่ะอย่างเช่นเขาเห็นตำรวจท่องเที่ยวเนี่ยเขาขอคำแนะนำได้ทุกเรื่องใช่ไหมคะอาหารทานที่ไหนที่พักพักที่ไหนดี
นี่ ส่วนใหญ่ตำรวจท่องเที่ยวเนี่ย ก็จะเจอชาวต่างชาติเกาหลีจีนรัสเซียอังกฤษยุโรปต่างๆส่วนใหญ่
ค่ะ
จะถามอยู่ร้านเดิมๆแต่ผมน่าผมเชื่อว่าเขาน่าจะ รับข้อมูลข่าวสารจากประเทศเขาอืมใช่
เออแล้วบอกต่อๆกันมาใช่ไหม
มันจะไม่ค่อยพ้นร้านเดิมๆแต่ถ้ามาแบบแปลกๆเช่น
อืม อืม
แบบ มีเพื่อนคนไทยไปกินร้านเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
แล้ว แล้วมันไม่ใช่ร้านที่มีชื่อเสียงอันนี้ก็
ค่ะ
อาจจะต้อง Google ให้
อ่า
ใช่แต่ปกติส่วนใหญ่พวกนี้เขาจะมา เขาจะชี้ใน map เลยเนี่ย
อืม
I want to go this place this area อะไรก็ว่าไปก็
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
เราก็จะช่วยอำนวยความสะดวกบอกอ๋อคุณต้องขึ้นรถแบบนี้
ค่ะ
ไปยังไงอะไรเงี้ยครับไม่ไม่ค่อยจะผิดแปลกจาก
ค่ะ
จากเจ้าดังๆสักสักเท่าไหร่
อืม
ส่วนใหญ่แต่ว่าต้องทราบครับต้องทราบ
ค่ะแต่เราก็สามารถแนะนำได้นะลองลองแบบนี้ไหมลองไปร้านนี้ไหมอะไรอย่างนี้
ก็แนะนำได้สมมติถ้ามันมันปิดหรือถ้าเราคิดว่ามันมีที่อื่นดีกว่า
ค่ะ
อยู่ที่วิจารณญาณของของตำรวจที่ลงไปปฏิบัติหน้าที่ครับ
ค่ะอืมมีมีกฎกติกายังไงไหมคะว่าอันนี้ห้ามตำรวจท่องเที่ยวเข้าไปเอ่อทำนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะเกินหน้าที่อะไรอย่างเงี้ย
กฎกติกาเหรอครับ จริงๆเราเน้นงานบริการงานบริการมันก็เรียกว่าทำจนสุดได้เลยคือเราจะใจดีถึงขนาดขับรถไปส่งเขายังไงก็ได้
เออบางคนนะให้ take care ตลอดทางเลยอะไรอย่างเงี้ยอ๋อ
มีครับมีมีมีถ้าแบบมันบางมันมันมันบางเคสที่มันอุบิเหตุเช่นกระเป๋าตังค์หายหรือ
อืม ค่ะ
อะไรก็ตามที่ โอ้ยมัน มันผ่อนหนักเป็นเบาให้เขาได้เนี่ยผมก็อนุมัติเต็มที่เนาะ
อืม
คือไม่ได้แบบว่าเฮ้ย เราช่วยแค่นี้
ค่ะ
ติดต่อให้เขาแค่นี้ไม่มีเลย
เออหมดเวลาราชการแล้วเลิกกัน
อืมไม่มีใช่เราเราไปเจอเขาถ้าเราสามารถแก้ไขปัญหาให้เขา
ไม่ได้ ค่ะ
ราบรื่นและเขา happy กับเมืองไทยได้มากที่สุดเนี่ยผม ก็ทำให้สุดทางไปเลย
อืม
ครับ
แล้วยิ่งถ้าหากว่าเขาเข้ามาแล้วเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้รับอุบัติเหตุหรือประสบเหตุอะไร
ครับ
เราเรายิ่งต้องดูแลเยียวยาอะไรเขายังไงบ้าง
พวกนี้ก็คือว่าจะมีกองทุนค่ารักษาพยาบาลซึ่งมันมันมันก็จะมีแบบฟอร์มมีหลักการ
อืม
นะครับซึ่งเราจะต้องประสานทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ค่ะ
ครับพวกกรมการท่องเที่ยวแต่ถ้าเป็นเหตุที่หนักกว่านั้นเราก็จะติดต่อทางสถานทูตเขาด้วยให้เขาลงมาช่วยเหลือเคสชาวต่างชาติคู่ขนานไปไปกับเรา
ค่ะ ค่ะ
ครับคือบางทีชาวต่างชาติเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าเกิดเหตุลักษณะ
อืม
บาดเจ็บหรืออุบัติเหตุพวกนี้เราเราก็จะสอบถามเขาว่าเขาจะให้เราแจ้งสถานทูตไหม คือบางทีเขาก็รู้สึกว่าเอ้ยถ้าสถานทูตเขาทราบว่าเขา
ค่ะ อืม
ประสบเหตุอยู่เขาก็มีความอุ่นใจแต่บางรายก็ไม่นะ
ค่ะ ค่ะ
บางรายเนี่ยมีเคสหนึ่งประสบอุบัติเหตุตกวัดภูเขาทอง
อืม
<laughs> แล้วก็ ครอบครัวที่ต่างประเทศก็ติดต่อไม่ได้
ค่ะ
ภาษาสถานทูตก็ไม่ยอมรับการช่วยเหลืออะไรก็ก็มีฮะแล้วก็เราก็พยายามให้ตำรวจท่องเที่ยวเนี่ยไปหาเขา
อืม
ไปคุยกับเขาว่าเขาต้องการอะไรไหม
ค่ะ
พยายามเชื่อมระหว่างตัวเขาเองกับครอบครัวที่ที่ต่างประเทศให้ได้ ว่าครอบครัวที่ต่างประเทศเขาต้องการยังไงตัวเขาต้องการยังไงสถานทูตต้องการยังไง
อืม ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยครับก็พยายามทำให้ดีที่สุด
เรียกว่าเป็นต้องเป็นนักประสานนะ
ต้องต้องบริการอย่างเดียวเลยครับพี่อิ๋วใช่บริการอย่างเดียว
เออต้อง บริการเอาแล้วถ้าเจออย่างนักท่องเที่ยวเนี่ยมันก็มีหลายรูปแบบใช่ไหมอย่างไปเที่ยวตามสถานบันเทิงแล้วเมาเอะอะอาละวาดคลุ้มคลั่งอะไรเงี้ย
มีครับมีครับ ก็ อันนั้นก็ต้องทำการ จับกุม
ค่ะ
นะครับทำการจับกุมแล้วก็
หรือถ้าเอ่อทำผิดกฎหมายเราก็ต้องดำเนินการ
ทำการดำเนินการอยู่แล้วครับตามตามกฎหมายครับผม
อืม ค่ะ มันอาจจะมีนักท่องเที่ยวประเภทที่เขาอาจจะเป็นอาชญากรก่อเหตุนะจากประเทศอื่นมาแล้วเข้ามาแฝงตัวมาเป็นนักท่องเที่ยวเนี่ย
อันนั้นเราก็ทำการสืบสวนจับกุมครับอย่างอย่างเมื่อ
ค่ะ
ต้นปีที่ผ่านมา ก็จับเขาเรียกว่าชาวต่างชาติที่เข้ามาก่อเหตุเป็นชาวต่างชาติเป็นชาวแขกมาหลอกลวงว่าเป็น นักบินสายการบินสิงคโปร์แอร์ไลน์แล้วก็ไป
ค่ะ
ไปเที่ยวพวกเขาเรียกว่า บาร์ที่มีแต่ผู้ชาย
อืม
อ่าบาร์ที่มีแต่ผู้ชายไปเที่ยวก็ไป หลอกลวงพวกชาวเกาหลีพวกอะไรพวกเนี้ยฮะ ให้หลงเชื่อว่าตัวเองเป็นนักบินแล้วก็โอนตังค่าโน่นค่านี่มาให้ก็มีครับแล้วก็ดำเนินการจับกุม
อืม ค่ะ
ตามกฎหมาย
ค่ะ
ครับ
นะเดี๋ยวเพราะเดี๋ยวเนี้ยเรียกว่าชาวต่างชาติหลอกกันเองก็เยอะ <laughs> ใช่ไหมคะโดยมาอาศัยเมืองไทยบ้านเราเนี่ยแหละเออ
เยอะฮะใช่ เข้ามาเมืองไทยหลอกแล้วก็บินกลับไปก็มีครับมีมีมีหลายเคสแล้วก็พยายาม
ค่ะ
แล้วก็พยายามเอาเรื่องที่ได้รับการร้องเรียนมามาวิเคราะห์ว่าเคสไหนที่เราสามารถทำเป็นคดีได้
อืม ค่ะ
อะไรที่มันเกิดเหตุซ้ำๆเราก็ต้องทำการสืบสวน
ค่ะ
ครับแล้วก็จับกุมครับ
ค่ะแล้วก็เราอย่างเราเนี่ยก็ดูแลนักท่องเที่ยวนะคะทั้งจีนทั้งยุโรปนะคะ
ครับ
ต่างชาติหลายๆชาติด้วยกันเนี่ย
ครับ
มีความแตกต่างกันยังไงบ้าง
แตกต่างไหมเหรอครับ
ในงานบริการที่เราจะต้องรู้ว่าลักษณะของ
ครับ
นักท่องเที่ยวจีนเป็นแบบนี้ <laughs> ยุโรปเป็นแบบนี้อะไร
นักท่องเที่ยวเบียร์ว่า เบียร์ว่าแต่ละชาติ เหมือนกันคือว่าถ้าเขาจะมาเที่ยวไม่ได้มีเจตนาหรือพฤติกรรมเดิมเนี่ยไม่ได้เป็นคนที่ก้าวร้าวเนี่ย
ค่ะ
เขาก็จะอยู่โดยสงบ เออแต่ว่า ไม่ว่าชาติไหนก็ตามนะครับพี่อิ๋วถ้ามี ถ้ามีความ aggressive เลย
อื
<laughs> ความ
ม
ชอบปาร์ตี้กินเหล้าคือบางทีพวกนี้เวลาเขาเขาเขาไปสังสรรค์หรือสนุกเนี่ยเขาจะจะจะลดสติสติก็จะไม่ค่อยมี
ค่ะ อ๋อเดี๋ยวว่าขึ้นอยู่กับนิสัยบุคคลมากกว่า
มันนี่ส่วนบุคคลสุดท้ายสุดท้ายคือจะบอกว่าแต่ละประเทศพอๆกัน
อ่า ค่ะ
อยู่ที่ว่าบุคคลประเทศนั้นๆเนี่ยมาแล้วเขานิสัยเดิมเป็นยังไงถ้าเขากินเหล้าส่วนใหญ่จะ
อืม
เกิดเหตุตอนหลังจากกินเหล้าอะครับ
ค่ะช่วงนี้นะคะบางเส้นทางนี้ก็โล่งนะคะรถโล่งนะคะ
โล่งครับโล่ง
ในช่วงนี้ก็อยากจะให้แบบคนไทยช่วยกันเที่ยวนะคะจะเที่ยวกรุงเทพจะเที่ยวต่างจังหวัดนะคะ
ใช่ ผมก็พยายามนะครับก็นี่ก็พยายามเที่ยวใกล้ๆสุพรรณบุรีอะไรอย่างเงี้ยครับในที่ที่เราไม่เคยไป
ค่ะ เออ ค่ะ
ช่วงนี้ชาวต่างชาติน้อยก็ถือว่าเป็นเป็นโอกาสที่ดีครับพี่อิ๋วครับ
ค่ะ แล้วก็ทำยังไงให้ ถ้าสถานการณ์โควิดดีขึ้นนะเขากลับมาเนี่ยเมืองไทยเรียกว่า
หนาแน่นอ่ะผมว่าครับ
เออเรียกว่า อาจจะ บูมเลยแหละนะเพราะว่า
บูมเลยผมว่าอันดับต้นๆของโลกอะครับผม
เพราะว่าเราเราเราดูแลควบคุมภายในได้เป็นอย่างดีใช่ไหมคะแล้วประเทศที่เขานึกถึงก็นี่แหละเขาอยากมาประเทศไทย
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ ใช่ใช่ครับพี่อิ๋วครับพี่อิ๋วมีแผนจะไปเที่ยวที่ไหนบ้างไหมครับ
ค่ะ ส่วนใหญ่ก็อยู่นี่แหละค่ะใกล้ๆ
ใกล้ๆอะฮะ
<laughs> เพราะว่างานเราก็อยู่กรุงเทพเนาะ
ครับยังไม่มีโอกาสได้ไปเที่ยวไกลๆ สักเท่าไหร่ก็สอบถามจากเพื่อนๆที่ไปทะเลแถวๆภูเก็ตแถวๆอะไรพวกนี้ก็บอกว่าโอ้โห
ค่ะ
มันเงียบสงบดีจังเลย
อืมค่ะสิ่งแวดล้อมกลับมาดี
ครับ ใช่ครับหรือแม้กระทั่งวัดไทยหรือที่ต่างๆที่ปกติคนไทยจะเข้าไปได้ยากคือเจอนักท่องเที่ยวเยอะเยอะๆเนี่ย
ค่ะ
ผมว่าก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับ เช่นวัดพระแก้ววัดโพธิ์พวกเนี้ยครับ
ค่ะ